น่าจะนอนกันหมดแล้วนะฮะ เอ้ย ยังไม่นอนว่ะ ดึกแล้ว ดึกจริง โอเค วันนี้จะมาอวดดอกทานตะวันเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ You are my sunflower นะฮะ ผม ใช่ครับ คือผม พี่ว่างสวัสดีครับ คือผมแบบ มัน มันเป็นเรื่องผิดพลาดในชีวิตเธอเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ชิลละ ผมรู้สึกว่ามันก็เท่ดีไปอีกแบบนึงนะฮะ คิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาได้นะฮะ คนก็จะบอกว่าไม่น่านะ ไม่น่าถาม แล้วก็ไม่น่าตัดเลยไอ้สัตว์เอ้ย ครับ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะเข้ามาแค่ฝากเพลงนะครับ เมื่อกี้เพิ่งลงสตอรี่ไปนะครับ อ่า ไม่ได้ดราม่านะฮะ แต่ว่าแค่จะฝากเพลงจริงๆนะครับ ตอนนี้แค่จะบอกว่ามันกำลังติด trending on trending นะครับ ใน YouTube อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ ปิ่นอยากให้ เอ่อ เพลงนี้เป็นตัวแทนของคนที่รู้สึกผิดแล้วกัน ต่อความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์หนึ่งที่มันพังลง เพราะเรา นะครับ หลายคนอาจจะ ฟังแล้วนะฮะ แล้วใครที่ยังไม่ฟังก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะฮะ ว่าแต่ผมกูทำไมมันสั้นขนาดนี้วะเนี่ย ผมอะ ฟังทุกวันเปลี่ยนต้มหู เออมันดีกว่าอันนั้นไหมอะ อันนี้ลองเปลี่ยนเล่นๆดู รู้สึกว่ามันเข้ากับทรงผมมากกว่าอะไรเงี้ย ปั่นทั้งวันปั่นมากกว่านี้จะเป็นจิ้งหรีดแล้ว กำลังปั่นวิวอยู่เลย ฟังแล้วไปยาคนอื่นแล้ว กูโทรหามึงไม่ติด เอาเหรอ มาร์ค เดี๋ยวกูโทรกลับไป เดี๋ยวกูไลฟ์เสร็จก่อนแป๊บเดียว อย่าเพิ่งนอนนะเพื่อน โชว์ดอกทานตะวันด้วยสิ คุณจะเอากี่ดอกอ่ะ เต็มเลย นี่คือดอกทานตะวันจริงๆนะฮะ โอเค วันนี้ไม่เสียเวลานานนะครับ เพราะว่าจะให้ทุกคน ไปนอนนะครับ ก็ขออนุญาตฝากเพลง แล้วกันนะครับ แต่ว่าร้องเป็นเวอร์ชันปิ่นนะครับ อาจจะ <coughs> งงๆหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่เคยร้องเหมือนกันนะครับ เออถือว่ากล่อมนอน ไม่เป็นไรนะ ไม่โกรธเธอเลยที่ทิ้งฉันไปฉันพร้อมเข้าใจ ที่วันนี้เธอนั้นได้เริ่มใหม่ดีแค่ไหน ที่ผ่านมาอย่างน้อยเราก็ยังเคยได้อยู่ข้างกันผิดที่ฉันนั้นดีไม่พอเรื่องที่เธอขอไม่เคยทำได้เลยคนอย่างฉันมันคงไม่สมควรจะได้หรอกความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ นึกถึงวันนั้น ร้องได้ช่วยกัน วันที่เรายังอยู่ด้วยกัน ฉันไม่รู้เลย ว่าเธอนั้นต้องพยายามเท่าไร ดีแค่ไหน เอ้ย ร้องไงวะพยายามเท่าไรเหนื่อยหน่อยนะ ที่ผ่านมาที่ต้องทนกับคนอย่างฉัน มันยิ่งย้ำไม่เข้าใจว่าฉันเป็นเรื่องดีให้เธอไม่ได้เลยคนอย่างฉันมันคงไม่สมควรจะได้หรอกความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอ ก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ คนอย่างฉันมัน คงไม่สมควรจะได้หรอกความรัก คงไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ เพราะว่าฉันมันไม่เคยเป็นเรื่องดีๆให้เธอได้เลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ใน ชีวิตเธอ สวัสดีพี่จี๊บนะครับพี่จี๊บบอกว่าสมน้ำหน้า เจ้าชู้ดีนัก ผมเลิกแล้วพี่จริงๆ จี๊บต้องมองผมเป็นคนดีได้แล้วนะผมอะ ผมอะอืม ดิ่งมากเปียกปอนน้ำตาไหลอ่ะหมดโอเค โอเคครับจริงๆวันนี้มาแค่นี้ นะฮะ เจ้าชู้เหรอ เลิกคบวง SLAPKISS โอเคนั่นแหละก็ เอ่อพูดอีกครั้งแล้วกันนะฮะ เอ่อเหมือนที่พิมพ์ไปในสตอรี่นะครับก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ ต้องบอกว่าโดเป็นคนแต่งแล้วกันนะครับแต่ว่าโดตั้งใจกับเพลงนี้มากโดแก้เนื้อประมาณยี่สิบรอบ ก็ดูฝืนนะดูแบบฝืนมากเลยอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเบกก็ถามว่า เอางี้ มึงมึงดูพยายามกับเพลงนี้มากมึงเชื่อในเพลงนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย โดบอกว่าใช่กูเชื่ออะไรเงี้ย ซึ่งปิ่นก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมึงเชื่อกูเชื่อ งั้นมึงแก้มาให้ผ่านให้ได้อะไรอย่างนี้ สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับซึ่ง ก็เป็นเพลงที่ เรียกได้ว่ามาจากชีวิต ของคนคนหนึ่ง อยากอยากให้มันไป ไปได้เยอะๆนะจริงๆฝากส่งให้เพื่อนกันด้วยนะครับ สามารถเอาไปถ่ายแบบว่าเป็นสตอรี่ได้นะถ่ายกับวิวทะเลภูเขาอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วคุณก็ใส่เพลงนี้เข้าไป มันจะเข้ามากๆเลยนะ โอ้เธอลองทำดู ขอบคุณที่ขอบคุณที่ เอส เค เข้ามาเป็นเรื่องดีๆ ฉันก็เชื่อในทุกคน ขอบคุณนะ ของคุณปิ่นหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับอยากให้มาก้ำกึ่งอีกนะครับเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวเจอกันปีละสองครั้งนะครับได้ข่าวมา ก็เดี๋ยวกลางปีหรือก็ปลายปีน่าจะเจอกันอีกทีนะครับ ขอปั่นเพลงก่อนนะฮะ <laughs> แต่ก้ำกึ่งสนุกมากเลยนะครับไม่แน่ใจว่ามีใครในไลฟ์นี้ที่ดูอยู่นะฮะตามมาจากก้ำกึ่งบ้างนะครับ คนเยอะที่สุดแล้วที่เคยเล่น ในประวัติของร้านเหล้ามานะครับ เยอะมากนะครับ ก็คือตกใจคนเหมือนกันนะฮะห้าโมงก็คือคนเต็มแล้ว ผมก็งงว่า เต็มได้ไงวะห้าโมงใครกินเหล้าห้าโมง ก้ำกึ่งนี่แหละครับกินเหล้าห้าโมงนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับช็อกมากแล้วก็ประทับใจมากขอบคุณมากๆที่มาดูกันนะครับ อัดอั้น อัดอั้นคือมันแบบว่าไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตใช่ไหมเพราะว่ามีโควิดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แปลเล่าจำนวนคนเป็นคอนเสิร์ต คนเยอะแบบเยอะ น้องโอชินบอกว่า ขึ้นมาถ่ายรูปตอนจบไม่ได้นะครับเพราะว่าติดอยู่ที่ห้องน้ำนะครับเดินออกมาไม่ได้นะฮะคนเยอะมากนะครับ ก็สังเกตว่าตอนตอนจบปิงก็อ่ะตากล้องผมไปไหนนะ <laughs> ตากล้องผมติดอยู่ที่ห้องน้ำนะครับ ก็เป็นเอ็นดูนะฮะ บุลเลตเท่มากคุณปิ่นขอบคุณมากครับ เยอะมากนะครับก้ำกึ่งใครไปก็รักษาสุขภาพนะครับใส่แมสนะครับช่วงนี้ มีมาแถวโน้นบ้างไหมเดี๋ยวน่าจะมีนะครับยังไงก็ อยากไปเหมือนกันนะฮะกินเหล้าห้าโมงไม่แปลกจริงเหรอห้าโมงวันนี้กินแล้วเหรอ ปกติปิ่นกินบ่ายสามแล้วโทษที หยอก ร้องเพลงดังมาก ไปดูร้องกับ ที ยู Folk มาด้วยค่ะพี่ปิ่นโอเคเฮ้ยเราเจอกันเนี่ยนี่ ก็ก่อนที่จะไปก้ำกึ่งนะครับก็ไปซนอยู่แถว ที ยู Folk มานะครับสนุกดีนะครับ ใครเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ ฉีดยาแล้วครับ ไม่หยิ่งครับ ทักได้ครับ แต่บางทีที่ต้องรีบเดินนะครับ เพราะว่ากลัวคนนะครับ คนเยอะมากนะฮะ เสียวๆโควิดอยู่เหมือนกันนะฮะช่วงนี้ <laughs> How to รอดโควิดจากก้ำกึ่งนะครับ อยู่บนเวทีนะฮะ ก็น่าจะมีโอกาสน้อยนะครับ ที่จะไม่ติดเหรอ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับทุกคน เอ่อ ใน TikTok นะครับ มันมีเสียงของเพลงนี้แล้วนะครับ ซึ่งสามารถไปเล่นกันได้นะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะว่าเล่นยังไงนะฮะ ยังไงก็ไปทำ challenge กันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเปิดเสียงฟังแล้วก็นึกอะไรออกก็สามารถเล่นก่อนได้นะครับ ผมจะไล่ไปเล่นตามนะครับ เพลงใหม่เต็มๆเพราะมาก ขอบคุณมากครับ อืม ผมจะไปเลยหรือว่าผมจะเล่นอีกเพลงดี เพลง เอส เค ดีทุกเพลงขอบคุณมากเลยครับ ดีใจทุกครั้งนะฮะที่ได้เห็นคอมเมนต์อย่างนี้นะครับ เพลงอะไรดีอะ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยนะครับ ขอหวานหวานนอนหลับฝันดี หวานหวานนอนหลับฝันดีอะเพลงอะไรดีวะ นึกเพลงไม่ออกเหมือนกันแฮะ ไม่ได้มาไลฟ์นานเราก็รู้สึกว่าไม่รู้จะเล่นเพลงยังไงนะฮะ แฟนกับคนโปรดแล้วกัน โอเค เป็นทีมที่คุณภาพมากๆเลย ร้องเล่นดีไปหมดเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ โอเค สู้ๆนะเธอแล้วกันนะฮะ เพลงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ก็ไม่รู้มีใครเคยฟังไหมนะครับ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับ อาจจะไม่เคยฟังนะครับ เพลงต่อไปชื่อเพลงว่าสู้ๆนะเธอนะฮะ ลองฟังกันดูครับ สำหรับคนที่กำลังท้อนะฮะ ผมไม่ได้เล่นคีย์นี้นี่หว่าลืม
ไงบ้างล่ะเธอนั้นที่เจอในวันนี้ มันหนักมากเลยใช่ไหมไม่เหมือนอย่างที่เธอนั้นเคยคิดเอาไว้ มันฟ้าไม่ค่อยเป็นใจแกล้งทำให้เธอได้เจอกับความผิดหวังที่ไม่เป็นหนึ่งหวัง แค่มองตาก็รู้ว่าเธอนั้นในใจ รักเขามากเท่าไรแต่เขาก็จะร้ายไม่เหมือนที่คุยไว้ ในวันแรกที่ได้เจอทั้งคำสัญญาคำหวานวนลูปในใจ ไม่เคยหายไปไหนไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องห่วงเลยฉันพร้อมรู้ไว้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแน่นอนสู้สู้นะเธอฉันเชียร์อยู่ อยากบอกให้รู้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงนะฉันยังยืนอยู่ข้างข้างเธอเสมอไม่ไปไหนแน่นอนสู้สู้นะเธอฉันซับอยู่ รอวันที่เธอได้เจอความรัก ที่ดีสักครั้งแม้วันนี้เธอจะยังเจ็บช้ำฉันไม่ไปไหนแน่นอน แม้วันนี้มันไม่สวยงามอย่างที่เธอได้เคยคิดไว้ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องห่วงเลยฉันพร้อมรู้ไว้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแน่นอนสู้สู้นะเธอฉันเชียร์อยู่ อยากบอกให้รู้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงนะฉันยังยืนอยู่ข้างข้างเธอเสมอไม่ไปไหนแน่นอนสู้สู้นะเธอฉันซับอยู่ รอวันที่เธอได้เจอความรัก ที่ดีสักครั้งแม้ว่ามันจะไม่เคยเป็นฉันที่ไม่ไปไหน แน่นอน
โอเคครับ ไปละสู้ๆนะเธอนะครับ สำหรับใครที่กำลังท้อแท้นะฮะ ท้อแท้เสียใจนะฮะจากการฟังเพลงขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอนะฮะ นั่นแหละฮะก็ฟังเพลงสู้ๆต่อนะฮะให้กำลังใจตัวเองนะครับ พอฟังสู้ๆเสร็จก็ไปฟังเพลงขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอต่อนะฮะคุณก็จะเศร้าคุณก็มาฟังสู้ๆต่อนะครับ เอ้ยสู้ๆมันก็แปดแสนวิวกว่าแล้วนะครับผมก็อยากเห็นหนึ่งล้านวิวเหมือนกันนะครับกับเพลงนี้ยังไงฝากด้วยครับทุกคน บ๊ายบาย ฝันดี โอ้ผมไม่ออก อ้าว ไม่ไปอ่ะ ลืมลืมปิดลืมปิด หยอกหยอกหยอก แกล้งไงดูว่าแบบถ้าเดินไปแล้วจะยังอยู่กันเปล่าเออยังอยู่ครบเลยวะ น่ารักจริงๆ ไปแล้วฝันดี